ໂອ້ ຝົນຊິຕົກອີກແລ້ວ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບບ່າວສຸກພີ່ນ້ອງ ຈາກຊ່ອງບ່າວລາວຄົນດີໆ. ບໍ່ໄດ້ອັບເດດຄລິບນ້ຳເດີມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນກະຂຶ້ນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ນ້ຳຂຶ້ນຢູ່. ບ່າວສຸກເລີຍຄິດໄອເດຍເນາະ ມາຕຳອັນນີ້ ຕຳເຂົ້າປຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າເຮົາຊິບໍ່ກິນຢູ່ເທິງເຮືອນ ເຮົາຊິມາກິນຢູ່ນ້ຳແກງພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຊິລົງມາຫຼິ້ນນ້ຳແກງຍາມແລງໆເນາະ. ໂອ້ ມົດຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບຝົນກະເນາະ ຝົນກະຄືຊິຕົກຕອນແລງ. ສຳລັບຕອນເຊົ້າມັນບໍ່ຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນມາຕົກຕອນແລງ ຕົກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ແລ້ວກະຄັນຖາມວ່ານ້ຳຊິຖ້ວມຫຼືບໍ່ຖ້ວມກະຍັງເດົາບໍ່ອອກເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄັນຝົນມາອີກນີ້ແມ່ນຖ້ວມ ຄັນຝົນບໍ່ມານີ້ແມ່ນບໍ່ຖ້ວມເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄັນຝົນມາອີກມື້ອື່ນ ຫຼືວ່າພາຍຸລູກໃໝ່ມານີ້ ແຕ່ວ່າພາຍຸເຈີມ ເຈີປາກາບໍ່ ຫຼືຊື່ຈັ່ງໃດນະພີ່ນ້ອງ ໜ້າຈະບໍ່ຖ້ວມຍ້ອນພາຍຸໂຕນີ້ເນາະ. ຖ້າມັນວົນມາອີກກະຖ້ວມແນ່ນອນພີ່ນ້ອງ. <laughs> ໄປ ເຮົາໄປລຸຍກິນນ້ຳຢູ່ພຸ້ນເນາະ. ມາ ມີຫຼາຍຄົນ ມີບ່າວຄຳສິງ ຄຳໂຕ້ຍ ຄຳນ້ອຍ ແລ້ວກະເດັກໆ ບ່າວຄຳນ້ອຍ ແລ້ວກະນ້ອງຄົນເນາະ ເດັກໆ ບ່າວຄຳສິງ. ໄປ ກິນທຳມະດາໂລກໄມ່ຈຳນະນ້ອງ. ໄປສູ ໄປກິນແກງ
ໄປ ຂີ່ເຮືອໄປບໍ່ນີ້?
ນະ ຍ່າງໄປກິນຢູ່ຫະ ເດ້ ຢູ່ໄຮ່ຕົວນີ້ແລ້ວນີ້ ກິນຢູ່ກາງຫັ້ນ ເອີ ນັ່ງກິນໂລດ.
ໄປ
ໄປ
ມາຢູ່ນີ້ ມືເລີຍເນາະ.
ເອີ ມືໂດດແລ້ວ ຈວບ ຈວບ ຈວບໃສ່. ອ່ະ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາມາຫຼິ້ນນ້ຳແກງ ນ້ຳແກງຮອດຫົວນາບ່າວສຸກເນາະ ຖ້ວມເຂົ້າເລີຍ. ແລ້ວກະມີ FC ເພິ່ນຖາມເນາະ ຄັນວ່າໃຊ້ເວລາຈັກມື້ນ້ຳຈັ່ງວິດເຂົ້າເນາະ. ຄືນາບ່າວສຸກນີ້ປະມານ 2 ມື້ ຄັນສົມມຸດວ່າມັນບົກເນາະ 2 ມື້ນີ້ແມ່ນວິດເຂົ້າ. ແຕ່ວ່ານາພວກຕິດນ້ຳ ຕິດນ້ຳໜອງນັ້ນ ໜ້າຈະໃຊ້ເວລາ 4-5 ມື້ພຸ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພື່ອມັນຊິບົກວິດ. ໄປ. ດູຄັນກູລົບນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນຢູ່ໄດ້ນີ້. ເດ້ ສູງນີ້ເພິ່ນ ໂອ້ ຫອຍມາຂຶ້ນຫຼາຍແທ້ ລະວັງຢຽບຫອຍເດີ. ໝໍຊິພາຍເຮືອມາເປີ ກໍບໍ່ມ່ວນແລ້ວ ພາຍເຮືອມານະ. ໂອ້ ກະປາຕົວຫອຍເດີ.
มองไปนี่มองไปนี่ เนาะเขา หน่อย
หัวน้อย
โอ้งูเฮ้ยงู งูถือเงาะ สะเด้เนี่ยอันนี้เนาะ
ติดติงูมาติงู
งูอิหยังล่ะฮะ งูอิหยังแหละพี่น้องนี่เบิ่งนะ เห็นบ่งูน่ะ สิปลดจังไดบัดนี้
คำสิงในโปรดสิง
โอ้ย
โปรดให้แน่นะ แม่นัง
จมอยู่จมอยู่ถิ่มลงมึง
จมอยู่ จะยะ ไป มันก็เรียกเบิ่งแขวมัน โอ้ยหมอนี่ย่านเปียกบ่ได้กินดอกเขาสินั่ง เสือด้วยตัวก็ย่านเปียกไว้กับป้าเสือเด้อ คือบ่แก้เสือออก
มานี่นะ
เราจะมานั่งกินกลางมองเลยนะท่านผู้ชม <laughs> เอื้อนมีมานั่งกินเนาะตั้งกล้องไว้ให้ตั้งกล้องไว้
มองอะไรนะ
พูดอยู่ว่าได้พูดแต่ว่า
โอ้ไฟแล้ว เอาไฟนี่
มา มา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 พี่น้องมา อู้นั่งจีวะโอ้ย โอ้ย
โอ้
อ่างลงอ่างลง
ปีงแล้วสิจับหำหมูสู
มามามาพี่น้องมาโอ้ยนั่งลงก็ดีนั่งลงต่อย
โน้
โอ้บริกูดบริกูดพี่น้อง
โอ้ขักไปพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
มา
โอ้ย
เฮ้ย
มามา
นางไอ้เนี่ยหอยลงเย็น
แกเสือกันไหม
มันก็จะจุ่มน้ำตีหามือจุ่มน้ำตี
เอาเสือ เอาเสือกัน
เออมุ้ยพัดจุ่มน้ำเลย
เอาเสือ
เออ
เริ่มมือ
มามาพี่น้องมามามา
เฮ้ยเอาตัวทาไปเลย
มามามา
ปิงสิกินน้ำเด้อพี่น้อง
เพื่อนขึ้นเมื่อนี่มีอยู่แล้วจักสองสามตัว
บอกดังๆนะเด้อบอกดังๆนะ
ยาที่โอ้ย ยาที่ทางหำ
กันไปตดกับหูเลยพี่น้อง
เอาผมแก่
เสือ <laughs> มะนาวเหรออย่าบังตี้อย่าบังตี้ เด้อ
บ่แซ่บมั้ง
หนาว ขอโตไปยังขอโตไปยัง
อยู่จะพาไอ้พาหมุนในแบบอันนี้ตี
โอ้ <laughs> มุนแบบ VIP เด้อ
หมุนในแบบ หมุนแบบ VIP เห็นเหรอ
มันน้ำปลาแดกมันบ่มันซึมลงไปดุ่มหัวเนาะ มันเทิงหลาย
แต่ว่าตอนหอยไหม
พ่นเบิ่งสู น้ำปลาแดกไปใส่บ่เบิดวะ
มันถึงตอนนั้นผม
มาพี่น้องมาตำกับปุ่นเด้อ
เด้อมา
เบิดเท่านั้นความแสบความหนาว
มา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 
บ่ให้เว้า
เสียทั้งหนาว
ความแซ่บแซ่บอีมีหอดหัวหอย
อ่ะ
ระวังเด้อ
ปิ้งปิ้ง
งากระทั่งบ้านบาทเว้ย
ไม่มีเขาเลยสร้างทำแหละ
แม่มึงกล้องเลยเด้อพี่น้องเด้อ มามามาพี่น้องมาน้ำแกงท่วมบ้านเด้อพี่น้อง
ตามมาคนย่องนะหมอ
งามมอง
น้ำแกงท่วมบ้านหมู่เฮาเนาะ
กินงัด
คมแสบเนาะปีกจักกระหูซึกไร
มามามา
ปีกจักกระหูเมื่อปีกจับนี่
ผู้ใดมากินเบียร์เอาเบียร์มาหยินเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยนี่แหละ
ห้ามเอาเบียร์มาหยินเนาะ
โอ้ย ด้ามเมื่อพุทธิพงษ์เมื่อคาคุณ
พักเสือตีเนาะพี่น้อง
ลุงกินบ่ฮะ
ชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะชมบรรยากาศ
งาน
พฤติกาเปื่อย
งานทางคา
หาทางทำ
เอ้ยเขาลัง
หมอนี่ว่าบ่สุภาพในสองฮะ ว่ามึงว่าไงเด้อ
นี่มันสั่ง
โดย
มึงว่าญาทาง อวัยวะเพศมึง
เหงาหรือเปล่า
จังสุภาพ
อยากพูดพิมพ์ชื่ออะไรบ่ ไปขออะไรนะ
เกือบไปข้อเมียกับบ่เนาะ
ขอภรรยาเอ้ย
มามาพี่น้องมา
สามีเนาะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อไอ้บ่ได้
คือเก้าพี่น้องเลย
บอกคือเก้าไอ้พวกนี้ฮะ
อยู่หาอยู่หน้าคือเก้าหนับแกงขึ้นนะ
อืม
หมอนี่ตับสั้นนะหมอนี่ตับสั้นนะพี่น้อง
แม่งไม่กับจนเขาเนาะ
จะบูซึกนะ
มันมานั่งกันยืนกัน
หมอปลาที่บ้านคืออ่ะโอ้หมอนี่
เอาบ้าเอาบ้า เอา
ผูกแอบทำ
คือปวนอะไร
ปลาเบิดอยู่บ่เด้ เบิดอยู่บ่ อันเบิดเด้อสู
ตามมาอีกวะยัง
นะ
ทำไมอีกวะ
ถามเลย ถามไม่แล้วเนี่ย
หัวหอยอยู่พี่เด้อหัวหอยอยู่
โอ้เผ็ดดีเนาะเฮ้ย
เฮ็ดหาย
ถ้าท้ายขนาด
นี่คือ
รายงานสถานการณ์น้ำท่วมท่านผู้ชม
นักข่าวเหรอ
ตอนนี้น้ำก็กำลังท่วมนาพวกเรานะสี่ห้าไห่ มันเป็นแบกเกอร์อีกแล้วเนาะ
สี่หาให้ห้ายังตัวมันเครื่องนะ
หยอดตีนเหือดล่ะ
ถ้าฝนตกมาอีกท่วมแน่นอนพี่น้อง
น้ำบกแน่เลยวะ
แต่ว่า
น้ำเชื่อ
น้ำเส้นบก
เริ่มบอก
บกแห้งเลยบ่
บอกห้าง
ประมาณ3 เมตรพี่น้องบก
โอ้ 3 เมตรบ่บ่
3
ก้อยวะ
ถึงนะ
บ่ถึงหรอก
แมท
นัดหนึ่ง
แมทหนึ่ง
ประมาณเมตรหนึ่ง 2 เมตรนี่แหละ
เมตรหนึ่งประมาณเมตร
เบาเกิน
นะฮะ
ของเช้านี่หันลงน้อยเดียวนึงเนาะ
มันลงบอกว่ามันขึ้นมันขึ้นนั่นแหละ
หากับคือสองคืบเนาะประมาณนี้เนาะมันลง
หมอนี่บ่มีพันเก่าหำตี เอาแล้ว
เอาเรื่อง
บ่คักแล้ว
กันขางาปากจะไร
โอ้แดดออกพี่น้องมีแห้งดิ
ป้า
เมื่อหาหลุดน้ำน้องเขา
ฝนมาสิตก
เนาะ พะลวง
ไปดิ
ดีป่ะ
ดิไป
ป่ะ
หลวงไอ้ที่พามอยไปกูมองมายามองนี่
โอ้ยมองหัวเดียว
โอ้โหเดียวดิ
ว้าว
อยู่ไส ใจอยู่ไสดัง
เออกูบอกกูสิบ่พยายามมันได้นะ
น้องเหรอ
มามามาพี่น้องมามามาโอ้ยไผกับบ่ว่าซอยข่อยอ่ะ
มาถือ
บ้านน่ะเป็นยูทูบเบอร์เออ
กลาง
นี่ไผว่าน้ำเลือดพี่น้องเอ้ย
เขาอยากกินอะไรวะเท่านั้น
สิปากกระยานมาท่านบ้าสัตว์
ที่ปลากระยานเบิด
ว่าแน่เห็นว่าก็ได้เนาะพี่น้อง
งานเบิร์ดทางนี้ใช้หิวสอน
ปาดปานน่ะบาบ่แซ่บได้นี่เฮ้ย
อันบ่แซ่บยังเบิดพี่น้องบาซุกได้เป็นคนตามเนี่ย
ยูทูบเบอร์เนาะ
หัวเป็นโตกับเบิร์ดเลยหมด
เบิดตอนนั้นพวกนี้
กินกินเสือกินเด็กใหม่หมอนี่น้อยบ่เนี่ย
เด็กปั้น
เด็กใหม่เป็นซุปเลี้ยง
เด็กปั้นเด็กปั้น
หัวหอยขึ้นมาหน่อยวะ
นี่เป็นเด็กบ่าวคำสิงพี่น้องเอ๋ย
ตากล้อง
เด็กเก้าเด็กเก้า
ตากล้อง
เด็กหรือคนเนาะพี่น้องเอ๋ย
ผมมีเล็กเลย
เอามีเด็กหรือสมัยเนี่ย
ไม่ได้เคบ่ได้
มากินน้ำมาเสร็จฮะ
มึงพาเสร็จกันเลย
โอ้อิ่มนะวะหมอนี่ คอยลุกในที่โอ้หามจนโหดพี่น้อง หำน้อยบ่าวละจนโหด
โอ้หมออยู่หอคืออะไร
เออถือเสียงเงียงนะ
เกาห้ำนะเกาห้ำนะ อะไรเกาห้ำนะ
จริงจะเฮ็ดได้ เงี้ยงสกปรกนะ
โอ้โห
กูสิดังกูสิได้กำลังกินกูก็สิลง TikTok ปะ
โอ้ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ยแดดฮ้อนนะดิ แดดแห้งนะดิ
เดี๋ยวพุทธออกอ่ะ
มันตด
โอ้
เออ
ตอนนี้คลื่นทะเล
มีคืนมียังอีกเนาะ
คลื่นทะเลยักษ์พี่น้อง เห็นมาเดี๋ยว
หมอเฮ็ดเอา
โอ้ย โอ้ยโอ้ยหามเอ้ย
โอ้ย
โอ้น้ำเขาจะกินซูมันน้ำสกปรกเพราะแหละบ่กินดอก มันจะเป็นพยาธิ
คักไรพี่น้องแซ่บแซ่บ
อย่ามองเบิ่งบัดนี้อย่ามองเบิ่งบัดนี้ โอ้พี่น้องอะไรมองเขาได้ฮะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพากันมาลิ้นน้ำแกงพี่น้องเอ้ย บ่มีข่าวบ่มีข่าวพี่น้องหน้าผู้นี้ เราบ่เฮ็ด หม่องเดียวนั่งนี่มันบ่มีข่าวเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดหน้า
มันจะเอาเขาต่อมัน
ข่าวต่อมันซื่อๆ
อย่ามองไป พากูไปกู
เดี๋ยวมาให้ดิ
โอ้ยพาหมอไปปลูกหมอ
ไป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 พี่น้องไป
มือเจ้า
โอ้คลิปนี้ก็บันเทิงเนาะเททีมเททีมคน
ดีมาให้
เทตรงนี้
ไปเลยรถมาใส่เลย
เฮ้ยเทไปเบื้องป้าผมเทเบื้องป้ามันสิไปของมองเขา
โอ้ผูมาใส่อยู่พี่
เออเทไปแถวนั้นเออล่างมันนี่ล่างนี่ดิเออ
ค่อยๆหื้อไอ้เสือโทรศัพท์กูตกไอ้
อันนี้พี่น้องมันเนาะฮะก็บ่ค่อยได้ลงมาเนาะคันบ่ได้มาถ่ายคลิปน่ะบ่ลงมาสัมพวกนี่
โอ้ข่อยบ่ลงที่ข่อยอยู่เนาะอยู่นี่ประจำเลย
เฮ้ย
ข่อยใส่หม้อของข่อย
ตอนยังหน่อยลงมาดินและม่วนพี่น้องไอ้น้ำแกง
ไปยามองไป
มานี่ตัวกันมาไป
หมอนี่ข่อยส่วนว่ากินตำสมเด้อหมอเตยวะมันก็มาเฮ้ยหมอคิดว่าสิกินแบบเท่ๆแซ่บๆ
กูไปดิ
โอ้
กันแสบน้องหนึ่งเนาะ
ถ้าอีทบ่เกาะขาสมหมอขึ้นเด้ <laughs> เพราะว่าสิบ่เปียก ไปพี่น้องเมื่อ
มาขึ้นมา เราจะไปยามองบ่
บ่ได้ไปดอกไปอาบน้ำเซ่ไป
ไป
ไปจะไปตัวน้ำเซ่กับเฮา
ไปที่ไปเรียนท้าไปเรียนท้า
ไปติ
ไปลงไป
ไปเรียนท้า
ถ้าไปพร้อมกันที่วันจังม่วนถ่ายคลิปเลยนี่
เอา กับท้าอยู่คุณเรียนอยู่คุณท้าโลนะ
โอ้ย
นี่โอ้โหเกือบไป
มันก็บ่ม่วนมันก็หนาวแต่ว่า
ฮะ น้ำหมักน้อยสียามเลยเอายักขัว
ไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวสุขกันสิขอตัวลาพาจากเนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกับบ่าวสุขหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปพี่น้องเจอกัน
น้ำเฮาก็ท่วม
คลิปหน้าโอ้
น้ำแกงนี่บ่ทันบกเด้อเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่อีกถ่ายในตี้
ลูกไอ้เต้เรื่อง